มันออกมากัดโคกๆอย่างนี้เลยแม่ดู เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมีแตะรอยเขากัดเลยนะครับนี่ นี่มุ่นๆนี่ ใช่ทั้งหมดเลยครับนี่ นี่ผมลืมใส่เข่าหรือเปล่าครับ <laughs> คิดเข่าจนหมดฝาเลยครับ <laughs> บอกนี่เอ้าผมให้พ่อแม่พี่น้องรู้นี่ นี่อันนี้คือขี่มันนี่เม็ดเขียวๆเปียกๆอยู่ครับนี่ นี่ เพิ่งขี่เลยครับดู ยาเขียวๆนี่เพิ่งกัดเมื่อคืนนี่เลยครับ โอ้โห
เอาถอด ออกก่อน
มีคนข้างหลังด้วยคนข้างหลัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับวันนี้จ่าศิวะ กับน้องปังปันมาดักหนูครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จ่าศิวะ จะใช้กับ เล็กครับนี่ครับกับเล็กนะครับแล้วก็ เหยื่อข้าวเปลือกครับอันนี้ติดข้าวโพดมาด้วยครับไปเดี๋ยวพาไปดูร่องรอยกันดีกว่าครับ
มันจะมีต้นหนึ่งค่ะมันจะเป็นใบไม้มันจะเป็นใบไม้พอ สักพักมันก็จะเริ่ม กลีบมันก็จะเริ่มเก็บออกแล้วมันก็จะกลายเป็นดอกไม้บานๆ
เนี่ยตรงนี้แหละพ่อเคยมาดัก นี่มาดูร่องรอยนี่ ตอนนี้ก็ยังอยู่เลยครับคิดว่ายังอยู่นะ นี่ อู้กัดขนาดนี้ เห็นไหม นี่ อู้นี่กัดเป็นกองเป็นกองเลยครับ นี่ฝั่งนี้ด้วย นี่ ดู กัดเยอะมากเลย อู้นี่ละ กัดเป็นกองเป็นกองเลยครับ นี่เต็มไปหมดเลยเห็นไหม อู้อยู่แน่นอนอยู่นี่แหละครับ เดี๋ยว วันนี้จ่าศิวะจะดักไว้ตรงจุดนี้แหละครับประมาณสัก2หลังนะครับ แล้วก็จะไปดักขางคลองนะครับขางคลองหมายเดิมอาจจะขี่มอไซค์ไปดักเนาะครับเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นด้วยกันว่าจะหมานไม่หมานอ่ะเดี๋ยวมาดักให้ดูสักหลังหนึ่ง วันนี้ได้มีลูกสาวตัวน้อยครับอยากมาเล่นด้วยมาเล่นนาเล่นได้
โอ้อีกแล้ว
แม่ดูนี่
ไปหลุดบอลกัน
อ่ะตรงนี้จะใส่เป็นเหยื่อข้าวเปลือกไว้นะครับ หวังว่า จะเจอตัว
ถ้าไม่เจอก็มาเก็บไว้
โอ้ตัวนี้ <laughs> ตรงนี้ไซส์สวยเลยนะครับแต่ว่าดักมันผมมาดักที่หนึ่งแล้วจำได้ไหมครับที่เป็นไม้ระดับน้ำแต่ว่าได้ตัวหนึ่งทางฝั่งนู้นครับ
ทำไมมันหลุดบ่อยจังอ่ะ
แต่ว่าจุดนี้ยังไม่ได้ตัวมันเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวคืนนี้มาลองกันใหม่
ไปทางฝั่ง
ฉีดน้ำหอมไป สองที โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอมาลุ้นหลังนี้ด้วยกันพรุ่งนี้เช้านะครับ มีตัวแน่นอนครับคิดว่ามีตัวแน่นอนแต่จะหมานไม่หมานเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับ ไป เดี๋ยวขอไปเดินดักก่อนครับตอนนี้ ดักมาได้แล้ว5-6 หลังครับ เหลืออีกไม่กี่หลังนะครับ
ตรงนี้ไม่ใส่เหรอ
มันข้างกันเดี๋ยวแม่ <laughs> แม่บ้านจะให้ผมใส่ตรงนี้แล้วตรงนี้เลยครับเพราะมันกัดอยู่ทุกที่เลยครับ
มันไม่รู้มันจะเลือกตัวไหนดี
<laughs> เอานี่พามาดูจุดหนึ่งนี่อู้กัดแบบนี้เนี่ยมันออกมากัดโค้งๆอย่างนี้เลยแม่ดู เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมีแต่รอยเขากัดเลยนะครับนี่ มุ่นๆนี่ ใช่ทั้งหมดเลยครับนี่ อู้เดี๋ยวลองมาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับนี่แหละบรรยากาศหน้าไร่เนี่ยใกล้จะค่ำแล้วครับนู่น อันนี้ก็5-6 โมงเย็นแล้ว นี่รูมันอยู่ตรงกลางนี่ ระวังมันจะลาบหนามนะลูก
เออ เอ้ยแบบนี้ชอบค่ะไอ้นี่แช่แบบนี้ชอบค่ะไอ้
พอได้รุ่นไหมพ่อพรุ่งนี้
พอได้รุ่นอยู่ ตรงนี้ทั้งกล้วยทั้งกัดเต็มอยู่ แต่ว่าตรงนี้จะใส่เหยื่อข้าวโพดไว้ครับ สวัสดีตอนเช้าครับไป เดี๋ยวไปดูกับดักหนูกันครับ ข้างคลองเหมือนเดิมครับ จุดนี้วันนั้นผมมา เราผมไม่ได้ดักครับ วันเมื่อวานผมเลยมาลองดักดูครับ รู้สึกมีรอยหนูอยู่ครับ หลังแรกครับหลังแรก นิ่งเลยครับ <laughs> นิ่งอ้าว ฉลาดครับหนูตัวนี้ฉลาด มีคนลอยดักหลายแล้วครับ หลังที่สองครับหลังที่สอง โอ้โห นี่ผมลืมใส่เข่าหรือเปล่าครับ <laughs> กินเข่าจนหมดฝาเลยครับ <laughs> โอ้ เจ็บครับ <laughs> สองหลังแห้ว <laughs> หลังต่อมาครับหลังต่อมา จุดนี้ที่คราวก่อนผมดักนะมันขยับกลับผมกินเข่าแล้วครับ เอา รอบนี้มาแก้มือครับ <laughs> นิ่ง <laughs> มันมีหนูนะครับ <laughs> เพราะว่าวันหลังผมมากองเข่าทีมไว้เล่นๆมากินจนหมดเกลี้ยงเลยครับ ทั้งกัดยาข้างๆพร้อม โอ้โหแต่ว่า รู้จักกับเล็กสงสัยตัวนี้เคยติด เรียนจบปริญญาแล้วนี่ <laughs> เอาเก็บ หลังต่อมาครับหลังต่อมา หลังที่สี่ ดูดิดูดิ จะมีหลั่นบ้างไหม อะไรครับเนี่ย <laughs> กินเข่าในฝาจนหมดแต่กลับบ่ลั่น มันกินยังได้ดูโกย หญ้าโกยอะไรไปทับอีกครับนี่โกยทับกับผมหมดเลย ผมงงเลยล่ะ พากันกินยังไงครับ เอาเก็บ มันจะฉลาดขนาดนี้ ไปหลังที่ห้าครับ อยู่ริมคลองข้างบนนี่แหละ ทำไมเชือกย่อนเธอล่ะ <laughs> ไอ้ข้างล่างไปกินมดไอ้ข้างบนไม่ยอมมากินครับดู ชุดนี้มีหนูเอามันไม่ได้เลยครับ เอาเพราะนี่จะแห้วแล้วสมั้งอย่างงี้นี่ <laughs> ห้าหลังเงียบปิดนี่ ไปหลังที่หกครับ อ้าวหมาขามมาได้เฉย หลังที่หกเป็นไงครับ <laughs> มาเร็วครับเต็มเลยครับ หลังที่หกหงายท้องปางงางอยู่ หมาเริ่มมาเห่าแล้วขามมาจากฝั่งต้นขามครับ <laughs> นี่ทองขาวหงายท้องปางงางอยู่ครับอ่ะใส่สวยครับเก็บครับ ไปครับ ต่อจากนี้ก็เหลือแค่ นี่แหละครับในโซนที่ผมพามาดูเมื่อวานนี่แหละครับ ที่พามาดูรอยกัดหลายๆนะครับ <laughs> แต่แค่จุดนี้แหละ ไป ลองลุ้นไปกันครับ เอาไม่ได้สักทีจริงๆนะครับตัวนี้ <laughs> แต่ไม่รู้รอบนี้จะยังไงนะใส่ไปอ้อมเลยครับผมใส่ไปอ้อม 3-4 หลังเลยจุดนี้ <laughs> หลังที่7เนาะ หลังที่7หลังที่7โอ้โหไม่กินไม่แตะเลยครับ ดู หนูอะไรรู้จังเลยกัดยาเต็มอยู่ครับ โอ้ยมันก็กัดแล้วกัดยาอยู่ ไม่ยอมกินเลยครับตรงนี้ ฮะเก็บครับ ที่แห้วสละมั้งวันนี้เนาะ ไม่ได้หนูใส่ใหญ่ใส่งามจากตัวนี้ หลังที่8อยู่ฝั่งนู้น หลังที่8นี่ผมดักไปกลางเตียนนี้เลย <laughs> นิ่งครับ <laughs> นี่ดักไปกลางเตียนนี้เลยมีรอยโกยรอยอะไรหนูเต็ม คือมากี่รอบก็ยังอยู่อย่างนี้แหละครับจุดตรงนี้ เก็บ เนี่ย โอ้ เนี่ยเมื่อวานยังไม่มีนะครับนี่ เมื่อวานยังไม่มาโกยดูเพราะผมไปดักกับข้างใน มาโกยข้างนอกนี่เอ้าผมให้พ่อแม่พี่น้องดูนี่ นี่นี่นี่อันนี้คือขี้มันนี่เม็ดเขียวๆเปียกๆอยู่ครับนี่ นี่ นี่ เพิ่งขี่เลยครับดู ยาเขียวๆนี่เพิ่งกัดเมื่อคืนนี่เลยครับ โอ้โห ก็คือทำไร จิตใจกันแท้ <laughs> เอากับดักผมดักอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้นี่เอาดิมาโกยอยู่ตรงนี้โอ้โห นี่ เอา มาโกยเมื่อคืนเลยครับ <laughs> อุตส่าห์มาดักไปกลางโลงมันก็มาโกยอยู่กลางโลงคือกันครับแต่มันไม่กินเขา โอ้เก่งโพด หนูตัวนี้ เอา <laughs> หลังที่เท่าไรแล้ว จำไม่ได้แล้ว7 8เอาหลังที่9นี่ข้าวโพดมันก็ไม่แตะเลยครับ โอ้ลูกขนาดหนูตัวนี้ ไม่ไหวไม่ไหว โอ้7 8 9อันนี้หลังที่9เอา เหยื่อข้าวโพด ไม่กิน มันจะกินเหยื่ออะไรล่ะหนูตัวนี้นี่ เอามันไม่ได้จริงๆตัวนี้ <laughs> เอาหลังที่10หลังที่10เกิดนิ่งครับโอ้ดักอ้อมมันไว้นี่แหละมันไม่กินยักหลังเลยครับ <laughs> เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับ1 2 3 4เหลือ4หลังไปไปลุ้นกันครับ ดักไป14หลังวันนี้โอ้ยคือเปลี่ยนตรงนี้เนาะ แหวสละมั่ง ดูทรงเลย <laughs> ได้ทองขาวตัวหนึ่งก็เอาอย่าว่ากันนะครับพ่อแม่พี่น้องหากินก็เป็นธรรมดาเลย <laughs> ได้บึ้งไม่ได้บ้าง จักอะไรดอก หลังที่11 11กันนิ่งกริบครับ หนูแถวนี้คนกวนหลายครับ <coughs> คนกวนหลายแล้วค่อนข้างรู้เลยนะเนี่ย ผมก็เคยมาดัก 2-3 ทีเลย ไม่แตะเลยไหนจะรู้คัก หลังที่12เอ้า ดีด เลือดสัตว์ ไหนละหนู เอานี่ให้ดูเลย นี่ครับ เลือดดีดเลือดสัตว์ เป็นไหนละหนู หาดูกันนะ ไปทางไหน ดิ้นไปทางไหน เอา จะดิ้นไปตายอยู่ไหนล่ะนี่ <laughs> หายังไงเจอ นี่ อ้าวเรียบร้อยกันแล้วอย่างงี้ หาตัวยังไงเจอครับ <laughs> ลกปะนี่ โอ้ดีดเลือดสาดเลยครับ นี่ มีขี่ใหม่ๆไปพร้อม นี่เลือด เต็มพื้นอยู่นี่ เดี๋ยวตามเลือดก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตหาดูก่อนครับ หาไม่เจอแล้วครับตัวนั้น <laughs> ไปต่อไปหลังที่13ครับ13 <laughs> โอ้กว่าจะติดดูกินข้าวโพดจนเกลี้ยงแล้ววะนะโอ้ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้ว <laughs> ได้กลางๆมาอยู่ตัวหนึ่งครับ นี่ โอเคครับ <laughs> ดูเกือบไม่ได้ด้วยนี่กินข้าวโพดจนเกลี้ยงวะนี่ <laughs> เอา โอ้เอา ลูกหนูพุกครับลูกหนูพุก <laughs> ไปได้หนึ่งแต้ม เอาลูกหนูพุกหนึ่งแต้มทองขาวหนึ่งแต้มเอาไปเดี๋ยวไปลุ้นหลังสุดท้ายกันครับ หลังที่14หลังสุดท้ายครับ ผมเดินมาเจอสระ เลยมาดักไว้ข้างสระครับ ไหนเป็นยังไงเนาะ นิ่งกิ๊บครับ <laughs> นั่นที่ผมมาดักเพราะผมเห็นรอยกัดยาใหม่ๆครับเห็นไหมครับ แต่ว่ามันก็โล่งๆงี้ครับ <laughs> โล่งๆแต่ว่าก็มีรอยกัดยงกัดยาครับผมเลยดักไว้ โอ้สรุปว่าคืนนี้มันไม่ได้มาครับ <laughs> เอาเก็บครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันดีกว่าครับ นี่ครับนี่ครับสำหรับผลงานเช้านี้ ยังไงก็พอได้ปิ้งพอได้ครัวอยู่ครับ <laughs> ผลงานเช้านี้ครับ ไอ้ขาวหนึ่งไอ้พุกหนึ่งครับ <laughs> โอ้โหดูทองขาวกับดูพุกสับกันเลยครับอันนี้ลูกหนูพุกอันนี้ทองขาวสับกันเลยเหมือนนัดกันไว้เลยครับ <laughs> เอาครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ่าศิวะนะครับจ่าศิวะก็นี่แหละครับหาอยู่หากินได้บ้างไม่ได้บ้างก็พอใจครับ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ออกมาเล่นทงเล่นนาเนาะนี่ ไอตัวที่ว่ารอยกัดใหญ่ๆนะ ผมอยากจะบอกว่าผมมาดัก3รอบแล้วครับตั้งแต่รอบยาเขียวจนยาแห้งป่านนี้ มันก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละครับ <laughs> เอามันไม่ได้จริงๆตัวนี้ฉลาดมากเลยครับแต่เดี๋ยว ไอ้ขั้นจะมากองเข่ายิงก็มันดุบนั่นอยู่ตัวเดียวนะครับ มันก็โอ้มากับไกลนะครับนี่14-15 โลนะครับนี่ ไปกลับกับ30 โลเนาะมาไกลมาเอามันตัวเดียวนี่ก็ไม่ไหวแล้วนี่ <laughs> แล้วก็ไอ้ จุดตรงที่ดักติด รอยติดกับล่ะเลือดแดงอ่ะผมตามรอยเลือดไปได้สักพักหนึ่งครับ แต่ว่าไปถึงปากรูเลยรอยเลือดหายผมว่าเขารู้หายแล้วครับแต่ว่าเอามันไม่ได้หรอกครับ <laughs> ก็ยังไงก็นั่นแหละครับอ่ะไม่ได้ก็ ปล่อยมันไปครับตัวไหนไม่ได้ก็ปล่อยมันไปถือว่าปล่อยไว้ทำพัน <laughs> ไม่ซีเรียสหรอกครับได้แค่นี้ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปคุณจ่าศิวะมาตลอดด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเช่นเคยนะครับใครที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับยังไงก็ ถ้าไม่ดูบ่อยก็นานๆดูทีก็ยังดีต่อใจครับ <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเอาไหมครับคลิปนี้ได้ตัวน้อยคลิปหน้าเดี๋ยวจะเอาตัวใหญ่มาให้ดู <laughs>